สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เราจะมาดูดวงของชาวราศีตุล ธาตุลมค่ะ ต้องขอแนะนำก่อนค่ะว่าเป็นการดูดวงโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากว่าท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ ถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นการดูดวง ผ่านไพ่ทาโร่ เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่เดือนครึ่งไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพฤหัส ของชาวราศีตุลย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ พันธุคือ ครอบครัว ญาติพี่น้อง บ้านที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ ความมั่นคง ความผูกพัน ดาวพฤหัส ของชาวราศีตุล มาจากเรือนอริ และสหัชชะ อริก็คือ อุปสรรคศัตรูคู่แข่ง การเป็นผู้ให้และผู้ได้รับ ความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน สิ่งขัดขวางเส้นทางที่ต้องการจะไป การได้รับเงินจากเจ้าหนี้ลูกหนี้ ความเหนื่อยยาก และชัยชนะจากการแข่งขัน ดาวพฤหัสของชาวราศีตุล มาจากเรือนสหัชชะ สหัชชะก็คือ เพื่อนฝูง มิตรสหาย พี่น้องใกล้ชิด การสังคม การติดต่อ การสื่อสาร การเดินทางใกล้ๆ การปรับปรุงพัฒนา การค้าขาย ทางออนไลน์ โซเชียลมีเดีย ดาวพฤหัสของชาวราศีตุล เป็นดาวเป็นดาวเจ้าเรือนอริและสหัชชะ มาอยู่ในเรือนพันธุ การทำมาค้าขาย ของชาวราศีตุลที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ญาติมิตรพี่น้อง เพื่อนฝูง การติดต่อค้าขาย การเดินทาง ไกลๆนั้น มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง เป็นที่โดดเด่นในสังคม เพราะดาวพฤหัส ของชาวราศีตุลนั้น เป็นสี่แก่ลัคนา ความหมายก็คือดวงปทุมเกณฑ์ ผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาเอ็นดู มิตรสหาย จะให้ความรักและเคารพ จะเป็นผู้ โดดเด่นในสังคม การติดต่อค้าขายนั้น กับครอบครัว มีความอุดมสมบูรณ์ มั่นคง ยั่งยืน จะได้มีการเฉลิมฉลอง กับ งานการบุญกุศลนี้ คำว่าอริมาเกี่ยวข้องกับ พันธุ โอกาสที่ จะนำเงิน มาต่อเติมบ้านขยับขยายกิจการให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า ในระยะ สี่เดือนครึ่ง การทำมาค้าขายของชาวราศีตุล จะรุ่งเรือง มากยิ่งขึ้น จะหยิบไพ่ห้าใบนะคะ เจ็ดใบค่ะ เพื่อดูว่าเหตุการณ์อีกสี่เดือนครึ่ง ข้างหน้านี้หลังจากสี่เดือนครึ่งนะคะ ธุรกิจการค้าขาย กับเพื่อนฝูง มีโอกาส ประสบความสำเร็จกับ กับธุรกิจ กับญาติมิตรพี่น้องเพื่อนใกล้ชิด ไกลๆนี่นะคะ มั่นคง ได้ไพ่ หกถ้วยค่ะ ไพ่เจ็ดไม้ ไพ่ The Strength ไพ่ The World ไพ่ นักรบค่ะ ไพ่ The Moon ค่ะ แล้วก็ไพ่ The Justice คำว่า อรินะคะ ด้านการเงินจะนำมาต่อเติมบ้านนะคะ คำว่าอริเกี่ยวข้องกับไพ่ตำแหน่ง The Moon ก็คือจะมีโอกาสนำเงินมาเติมต่อเติมขยับขยาย ที่ทางทำมาหากินค่ะ ให้มั่นคงยิ่งขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์ ญาติมิตรพี่น้อง ขยันขันแข็งในการ ติดต่อค้าขายกันค่ะจะได้พบกับเพื่อน สนิทที่คุ้นเคยกันช่วยเกื้อกูลสนับสนุน เป็นกัลยาณมิตรกันค่ะ มีอำนาจในการปกครองบริวารด้วยค่ะ การติดต่อค้าขายครั้งนี้จะประสบความสำเร็จค่ะ ขอแสดงความยินดี กับชาวราศีตุลด้วยค่ะมีความอุดมสมบูรณ์ สุขภาพแข็งแรงค่ะ มีสติปัญญา มีความรู้ มากมาย ที่จะ ติดต่อค้าขาย มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงค่ะ ขอแสดงความยินดี กับชาวราศีตุลนะคะ ในระยะ สี่เดือนครึ่ง จะเห็นผลของการค้าขาย เจริญรุ่งเรืองกับ เพื่อนใกล้ชิด ทั้งใกล้และไกล ขอแสดงความยินดี กับชาวราศีตุลทุกท่านค่ะ